สวัสดีครับแฟนเพจตุ๊โมฬีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ มีไฟโชว์แบบนี้ เช็คยังไง ไปดูกันจับคอมพิวเตอร์ก่อนอันดับแรกครับผม อ่าระดับน้ำมันเบรกนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่อ่ากระป๋องน้ำมันเบรกด้วยก็เป็นได้นะ เพราะว่าในกระป๋องน้ำมันเบรกก็จะมีอ่าลูกลอยนะครับ ลูกลอยซึ่งมีสนามแม่เหล็กนะครับ ถ้าตัวนี้เสื่อมสภาพก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคนนะครับ เพราะว่าเขาบอกให้เช็คระบบเลเวลนะครับ ก็คือระดับนะครับ ระดับของน้ำมันเบรกนั่นเองนะครับ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับทุกคน เอ็น สามสิบทับสี่ Electric Stability Stability Program ESP ติด I นะครับ ติด I ติด I เราเข้าไปดู รหัสเขาอะไรเอ่ย รหัสเขาก็ หกสองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ The can message from control unit ซี จี ดับเบิลยู นะครับ ต้องไปดูสัญญาณแคนในตัว Control Gateway นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า Gateway เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อของ ESP ESP เขาบอกว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเขา แต่ไปเกิดจาก Gateway นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดู Gateway นะครับ Gateway เขาเป็นยังไงบ้างเขาโอเคไหม เอ็น เก้าสาม นี่ครับ นี่ครับทุกคน เอ็น เก้าสาม Central Gateway ซี จี ดับเบิลยู นะครับ เขามีอะไรไหม เขาติดอะไรไหมนะครับ เขาไม่ติดนะครับ เขาไม่ติดอะไรเลย นี่ครับ Central Gateway เขาไม่ติดอะไรเลยนะครับ เขาถูกด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับ No fault code storage in the fault memory นะครับ ก็คือไม่มี fault code นะครับ อ่า แสดงว่าปัญหาไม่ได้เกิดจาก Gateway แต่เกิดจาก ESP ซึ่ง ESP เขาก็ไปโทษอุปกรณ์อื่นนะครับ ตรงนี้เราต้องมาเช็คอีกทีนะครับว่า รหัสนะครับ ESP นะครับ เขาติดการเชื่อมต่อและการสื่อสารนะครับนะครับ รหัสตัวนี้ หกสองศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะพอเราเข้าไปปุ๊บเขาก็บอกให้เราไปเช็คที่ Central Gateway พอเราไปเช็คที่ Central Gateway Central Gateway ก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยครับพอเรา test เข้าไปเนี่ยเขาบอกให้อ่าเป็นไปได้ให้อ่านโค้ดของ Central Gateway นะครับ ซึ่งใน Central Gateway ก็ไม่มี fault code เลยนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ Central Gateway ก็ไม่มี fault code อะไรเลยนะครับนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น เมื่อไม่มี เราก็ออกเลยนะครับ มันไม่มีให้เราอ่านนะครับ ทุกคน อ่าคราวนี้เราต้องมาดูว่า ไอ หกสองแปดศูนย์ศูนย์ เนี่ย อ่ะเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู wiring กันเลยนะครับ เกี่ยวกับระบบเอ่อ brake fluid นะครับ อ่า ซึ่งเกี่ยวกับระดับน้ำมันเบรกนะครับ ที่เขาโชว์ที่เรือนไมล์นะครับ อ่ะไปกันเลยครับ นี่ครับทุกคนเรามาดู wiring กันนะครับ wiring ก็เป็นสวิตช์ เอส สิบเอ็ด ก็เป็นสวิตช์ที่กระป๋องน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้เรามาดู wiring ว่าสายเขาขาดหรือเปล่านะครับ นะครับ ก็จะมีอยู่สองเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง ก็คือเข้าไปที่กล่องแซม นะครับ เอ็น สิบทับหนึ่ง กล่องแซม มาครับทุกคนมาวัดไฟกัน อันนี้เป็น สวิตช์ลูกลอยน้ำมันเบรกนะครับ อ่า ก็คือปลั๊กตัวนี้นะครับ เช็คดูว่าสายเขาขาดหรือเปล่านะครับ อันนี้ใน wiring ก็ให้เบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วก็ กระป๋องหม้อพักน้ำนะครับ เขาก็ให้เบอร์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเลยนะครับ ว่าเขาเขาจะขาดหรือเปล่านะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ นี่เลยครับ จิ้มฟังเสียงก่อนนะครับ test เสียงนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะดังประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาไม่ขาด ศูนย์จุดสี่ แล้วก็มีเสียงดังด้วยนะครับ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ อ่ะ จิ้มตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จิ้มตัวนี้ นี่ครับ จิ้มแล้วไม่ขาดนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับทุกคน นะครับ ก็ สายไฟไม่ขาดนะครับ ก็เหลืออีกเส้นหนึ่งจะเข้าแซมนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะเข้าแซมนะครับ เข้ากล่องแซม นะครับ เส้นเบอร์สองก็จะเข้ากล่องแซมนะครับ นะครับ ทุกคน ครับทุกคน เอฟ สิบเอ็ด เอฟ สิบเอ็ด ก็คือ อ่า สวิตช์ที่กระป๋องหม้อพักเบรกหม้อลมเบรกไอ้หม้ออ่ากระป๋องหม้อน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งนะครับอ่าซึ่งเขาก็จะวิ่งมาแล้วก็ลงมาที่ อ่ากระป๋อง อ่าน้ำมัน น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็ปลั๊กเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับเขาก็กาวเขาไม่ขาดนะครับเขาถึงกันนะครับ ตรงนี้ถึงกัน นั่นหมายความว่า อ่า ส่วนที่เหลือก็คือเส้นนี้นะครับ เบอร์สองนะครับ ซึ่งเข้าใน เอ็น สิบทับหนึ่ง ก็คือแซมนั่นเองก็คือตัวที่ เราได้บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ของแซมตัวนี้นะครับ ซึ่งเบอร์สองตัวนี้เขาก็จะเข้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวประมวลผล ซึ่งตัวนี้ก็เรียกว่า อ่า gateway นะครับ gateway นะครับ ซึ่ง ใน fault code เขาก็ อ่า ESP เขาบอกให้เรามาเช็คที่ gateway นะครับ แต่ gateway ก็ไม่มี fault code อีกทีนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องหากระป๋องตัวนี้มา test ดูนะครับสำหรับ code error ตัวนี้นะครับ โอเคครับทุกคน เราต้องหากระป๋องมาลองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคน โอ้ ยังไม่สตาร์ทเครื่องก็โชว์แล้วนะครับ เช็ค brake fluid level นะครับ เขาบอกให้เราไปเช็คระดับน้ำมัน เบรกนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูหน่อยนะครับ ว่าเขาจะ เป็นยังไง นี่ครับ โชว์ขึ้นมาเลยนะครับ เช็ค brake fluid level นะครับ เช็คระดับน้ำมัน เบรกว่าอยู่ในระดับที่ปกติหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม อ่ะ ดับเครื่อง เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะครับ ว่าน้ำมันเบรกมีหรือเปล่า นี่ครับทุกคน น้ำมันเบรกกระป๋อง ก็มีนะครับ ถ้าเราเขย่าก็จะอยู่ประมาณแม็กเลยนะครับ นี่ครับ มีนะครับทุกคนนะครับ อ่า มีแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่า เป็นที่สายหรือว่าเป็นที่กระป๋องนะครับ กระป๋องในนี้ก็จะมี อ่า ลูกลอยเหมือนกับลูกลอยวัดระดับ อ่า น้ำ ระดับน้ำหล่อเย็น ซึ่งเขามี อ่า สนามแม่เหล็กนะครับ กับ อ่า ลูกลอยที่มา มีหน้า contact นะครับ เวลาน้ำมันเต็มเขาก็จะดันขึ้นมาให้แตะ contact ที่ตัวรับสัญญาณส่งสัญญาณเซ็นเซอร์หรือสัญญาณ แคน ตัวนี้นั่นเองนะครับ ทุกคน นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test แบบ แบบบ้านๆนะครับ test แบบ แบบสเปคบ้านๆเลยนะครับถอด ออกมานะครับแล้วเราก็ อ่ามีเครื่องมือนะครับผมมีเครื่องมือนะครับเครื่องมือตัวนี้ก็อ่าเป็นเครื่องมือแปลงมานะครับ แปลงจากอะไรเอ่ยนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับลูกลอย น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซลก็แล้วแต่นะครับเอามาทดลองได้นะครับ นะครับนี่ครับก็คือลูกลอย น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ลูกลอยวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะครับ อ่าก็จะมี ในนี้ในนี้เขาก็จะมีค่าต้านทานนะครับทุกคนเขาจะมีค่าโอห์มอยู่นะครับซึ่งมันก็แน่นอนครับอ่าในกระป๋องหม้อเบรกหม้อลมเบรกหม้อน้ำไอกระป๋องน้ำมันเบรกก็จะมีอ่าค่าต้านทานหรือว่า ค่าโอห์มอยู่เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ตอนนี้เราก็น่าจะ เอามาใช้กับด้วยกันได้นะครับ ซึ่งไม่ยากนะครับเราก็ อ่าเสียบ เดี๋ยวผมจะ test นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับทุกคนก็ test ง่ายๆ เสียบขั้วเข้าไปใน สองขั้วเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ อ่าตัวนี้ก็ ลักษณะคล้ายกันนะครับกับ ลูกลอยวัดระดับของน้ำมันเบรกนะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้เราเอาให้เขาอยู่ต่ำสุดนะครับ อันนี้ต่ำสุดนะครับ ก็คือ ตอนนี้เหมือนกับว่า น้ำมันเบรกไม่มีนะครับน้ำมันเบรกไม่มีนะครับก็คืออยู่ต่ำสุดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปสตาร์ทดูนะครับทุกคน สตาร์ทดูว่าเขาจะหายไหม
ต่ำสุดเขาต้องโชว์นะครับเพราะว่าอ่า check brake fluid level นะครับก็คือระดับน้ำมันไม่มีนะครับตอนนี้น้ำมันหมดนะครับ ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้คือน้ำมันเบรกหมดนะครับก็คือไม่มีเลยนะครับทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปปรับตั้งใหม่ดับเครื่องก่อนนะครับ อ่าดับเครื่องปุ๊บ
แล้วเรามา ปรับตั้งให้น้ำมันเต็มนะครับ ให้น้ำมันเต็มก็คือให้เขาให้ลูกลอยตัวนี้เขาดันขึ้นให้สุดนะครับนี่ครับ ดันขึ้นให้สุดนะครับทุกคน นี่ครับดันขึ้นให้สุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ อ่าตัวนี้ก็ ลักษณะคล้ายกันนะครับกับ ลูกลอยวัดระดับของน้ำมันเบรกนะครับนี่ครับ อ่าตอนนี้เราเอาให้เขาอยู่ต่ำสุดนะครับ อันนี้ต่ำสุดนะครับ ก็คือ ตอนนี้เหมือนกับว่า น้ำมันเบรกไม่มีนะครับน้ำมันเบรกไม่มีนะครับก็คืออยู่ต่ำสุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปสตาร์ทดูนะครับทุกคน สตาร์ทดูว่าเขาจะหายไหม
ต่ำสุดเขาต้องโชว์นะครับ เพราะว่า check brake fluid level นะครับ ก็คือระดับน้ำมันไม่มีนะครับ ตอนนี้น้ำมัน
สวัสดีครับแฟนเพจตุ๊ โมฬีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ มีไฟโชว์แบบนี้ เช็คยังไง ไปดูกัน จับคอมพิวเตอร์ก่อนอันดับแรกครับผม
เบรกหมดนะครับ ก็คือไม่มีเลยนะครับทุกคนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปปรับตั้งใหม่ ดับเครื่องก่อนนะครับ อ่า ดับเครื่องปุ๊บ
แล้วเรามาปรับตั้งให้น้ำมันเต็มนะครับ ครับ ตอนนี้คือน้ำมันเต็มนะครับ น้ำมันในกระป๋องเต็ม แล้วก็เซ็นเซอร์นะแตะส่งรายงานไปที่กล่องแซมนะครับ กล่องแซมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มนะครับ
อ่า ตอนนี้ไฟโชว์อยู่นะครับ อ่า เราลองสตาร์ทดูนะครับ ว่าเขาจะหายไหม นี่ครับ หายเลยนะครับทุกคนนะครับ หายแน่นอนเลยนะครับ ไม่โชว์เลยนะครับ เนี่ยดูดูรอบเครื่องนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอบเครื่องก็ที่แปดร้อยกว่านะครับ ครับ เนี่ยครับไม่โชว์นะครับ นี่ครับ
อ่า นี่คือสถานะน้ำมันเต็มก็คือกระป๋องเอ่อลูกลอยก็ดันเข้ามาแตะทำให้เซ็นเซอร์อ่าเป็นระบบรูปแบบของวงจรปิดนะ พอปิดปุ๊บเขาก็จะอ่ารายงานมาที่กล่องแซมนะครับกล่องแซมอ่ากล่องแซมก็รายงานไปที่เรือนไมล์อ่าให้รู้สถานะว่าโอเคปกตินะ เห็นไหมครับทุกคนสิ่งที่เราเห็นเหมือนกันพร้อมกัน นั่นก็คือกระป๋องน้ำมันเบรกมีปัญหาก็คือเสียนั่นเองนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อายุการใช้งานมีอยู่แล้ว เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ อ่า ก็คือกระป๋องน้ำมันเบรกเสียครับผม มาแล้ว กระป๋องน้ำมันเบรกนี่ครับคนนี่ครับลูกลอยสนามแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้ ลูกลอยขึ้นลง สนามแม่เหล็กจะอยู่ตรงนี้นะครับ หายแน่นอน การถอดของใหม่ ใหม่ของเก่าครับ เครื่องมือก็จะมีจีบนะครับ จีบยี่สิบห้านะครับ เพราะว่าหมุดล็อกเขี้ยวล็อกเขาจะล็อกตรงนี้นะครับล็อกตรงนี้นะครับ ล็อกไว้ไม่ห้ามให้หลุดนะครับ ก็ต้องคลายน็อตแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับเนี่ยครับนี่
นี่เรียบร้อยทุกคน อ่ะ ชาร์จเรียบร้อย ไม่มีโชว์ นะครับ นี่ครับ อ่า no message นะครับ นี่ครับ จบปิดจ็อบได้ครับ นี่มาดู ว่าจะ โอเคไหม สตาร์ทเครื่อง โอเคไม่โชว์แล้วนะครับทุกคนนะครับ นี่ครับเรียบร้อยเปลี่ยนกระป๋องหม้อ อ่ากระป๋องน้ำมันเบรกนะครับ